สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับทุกท่าน มาดูแนวทางมาดูข้อมูลกันต่อครับ งวดประจำวันที่ 1 ธันวาคม 2568 แนวทางแรกจะเป็นแนวทางของแอดกลมเกตนุชนะครับ ใบนี้เป็นสูตรคำนวณเด่นบนเลขเด่น 2 ตัว ที่มาพร้อมกับเลขชุด งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์หลุดไปนะครับ ตัวเด่นคำนวณได้ 2 กับ 6 หวยออก 145 3 งวดหลังสุดของอาจารย์มีเข้ามีหลุดนะครับ งวดใหม่ก็คือใบด้านบนฝั่งทางขวามือ เด่นบนของอาจารย์คำนวณได้ 0 กับ 9 นะครับ ชุด 2 ตัวที่ติด 0 อาจารย์คำนวณได้ 30 40 50 10 แล้วก็ 00 ส่วนชุดที่ติด 9 คำนวณได้ 49 69 09 29 แล้วก็ 99 ตามลำดับนะครับ มาด้วยกันก็จะเป็นข้อมูลด้านล่าง ข้อมูลด้านล่างของอาจารย์งวดก่อนก็หลุดทุกท่าน ตัวเด่นคำนวณได้ 6 กับ 1 หวยออก 37 3 งวดหลังสุดมีเข้ามีหลุดนะครับ งวดใหม่ ตัวเด่นของอาจารย์คำนวณได้ 6 กับ 9 นะครับ 6 กับ 9 ชุด 2 ตัวที่ติด 6 อาจารย์คำนวณได้ 61 67 60 62 แล้วก็ 66 ต่อมาก็จะเป็นชุดที่ติด 9 นะครับ อาจารย์คำนวณได้ 49 69 79 39 แล้วก็ 99 ทุกท่าน ตามนี้ครับแนวทางของแอดกลม ถัดมาจะเป็นแนวทางมัดรวมนะครับ สูตรคำนวณครบบน ก็จะมีแนวทางของแอดใบนาด แอดฝน แล้วก็แอดกลมเกตนุช ได้แนวทางครบบนชนเด่นทั้งหมด 5 ตัวอยู่ด้านล่างนะครับ ก็จะมี 01269 ทุกท่าน ได้ 01269 ถัดมาจะเป็นแนวทางเด่นบน ของแอดมีตัง งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์มีเลข1ไปหลักร้อยนะครับหวยออก154งวดก่อนหน้านั้นมีเลข9เข้าหลัก10นะครับงวดที่ออก898งวดใหม่ก็คือใบด้านบนนะครับฝั่งทางซ้าย อาจารย์คำนวณได้7650ทุกท่าน7650ทั้งหมดทั้งมวลเป็นเพียงแนวทางสูตรคำนวณนะครับพิจารณาก่อนนำข้อมูลไปใช้ ต่อมาจะเป็นสูตร10หน่วยบนของอาจารย์ทุกท่าน สูตร10หน่วยงวดก่อนของอาจารย์ก็เข้านะครับมีเลข5เข้าหลักหน่วย งวดก่อนหน้านั้นก็มีเลข8เข้าหลักหน่วยนะครับ งวดที่ออก898งวดใหม่ก็คือใบด้านบน อาจารย์คำนวณได้43768ทุกท่าน43768แนวทาง10หน่วยบน งวดประจำวันที่1เดือน12ปี2568นะครับ มาด้วยกันก็จะเป็นสูตร10หน่วยด้านล่างสูตรล่างของอาจารย์งวดก่อนก็เข้านะครับมีเลข7เข้าหลักหน่วย หวยออก37งวดก่อนหน้านั้นก็มีเลข7เข้าหลักหน่วยนะครับงวดที่ออก87งวดที่ออก61ก็มีเลข1เข้าหลักหน่วยถูกทัน3งวดหลังสุดนี่เข้าทั้งหมด งวดใหม่ก็คือใบด้านบนนะครับฝั่งทางซ้าย อาจารย์คำนวณได้31872นะครับ31872แนวทาง10หน่วยด้านล่างของแอดมีตัง ลงสูตรคำนวณเลขดับของอาจารย์ให้ด้วยเลยนะครับใบนี้ดับสนบน งวดที่ผ่านมาดับหลุดทุกท่าน อาจารย์คำนวณได้เลข4นะครับ4เข้าหลัก10หวยออก145สำหรับงวดใหม่ ดับสนบนของอาจารย์คำนวณได้เลข9นะครับคำนวณได้เลข9ต่อมาก็ แนวทางดับล่างนะครับดับล่างของอาจารย์งวดก่อน ยังดับผ่านอยู่ทุกท่าน อาจารย์คำนวณได้เลข9หวยออก37สูตรดับล่างของอาจารย์ที่ทุกท่านเห็นอยู่นี้ดับผ่านทั้งหมดเลยนะครับ สำหรับงวดใหม่ก็คือใบด้านบนฝั่งทางซ้ายสุดเลยอาจารย์คำนวณได้เลข6นะครับคำนวณได้เลข6ตามนี้ครับดับล่างของแอดมีตัง มาต่อกันที่แนวทางครบ2ตัวด้านบน ของแอดดังเม็ดทรายนะครับ งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์ก็มาครบ2ตัวด้านบนนะครับมี4มี5แล้วก็แถมหลักร้อยมาด้วย สำหรับงวดใหม่ อาจารย์คำนวณได้7 8 9 0 1 2 3 4นะครับ7 8 9 0 1 2 3 4ถัดมาครับอัปเดตแนวทางเด่น10ล่างของแอดคนบางระจันสักนิดหนึ่งนะครับ ใบนี้ที่ผมลงให้ช่วงเช้า อาจารย์แจ้งมาทีหลังบอกว่าไม่ได้ใช้สูตรนี้ทุกท่าน อาจารย์ไม่ได้ใช้สูตรนี้นะครับทำให้ใหม่นะครับ อาจารย์ใช้เป็นข้อมูลชุดนี้ อยู่ด้านล่างทุกท่าน ขอแก้ไข แนวทางของอาจารย์นะครับใช้ใบนี้เป็นใบจริงสู้สัญจรจังหวัดกำแพงเพชร สำหรับข้อมูลชุดนี้ของอาจารย์คำนวณได้024นะครับ024ตามนี้นะครับอัปเดตแนวทางของแอดคนบางระจันอาจารย์ใช้ข้อมูลใบนี้นะครับ ต่อมาจะเป็นชุดจับคู่ล่างของแอดเส้นหมี่หลัก10คำนวณได้7 8 9หลักหน่วย คำนวณได้3 4 5 6 7ตัวเด่นก็คือเลข7แอดเส้นหมี่ให้มาเป็นแนวทาง3คู่ด้วยกันนะครับมี7 4 7 7ตัวกันก็คือ70ถัดมาจะเป็นข้อมูลชุดบนของแอดมังกรเมลัยนะครับงวดที่ผ่านมาหลุดไปทุกท่าน แนวทางของอาจารย์ไม่มี1 4 5ไม่มี4 5นะครับ สำหรับงวดใหม่ก็คือใบด้านบนฝั่งทางขวามือ ข้อมูลชุดแรกของอาจารย์คำนวณได้8 7 2กับ72ชุดที่2คำนวณได้8 6 2กับ82ชุดที่3คำนวณได้8 6 4กับ64ทุกท่าน ตามนี้นะครับแนวทางสู้สัญจรจังหวัดกำแพงเพชร มาต่อกันที่แนวทางภาพปริศนาปกแดงนะครับงวดที่ผ่านมาก็คือใบตรงกลาง เด่นกำลังวันของอาจารย์มี3กับ4แล้วก็ตัวเด่นฝั่งทางขวามีเลข1ไปหลักร้อย สองงวดหลังสุดตามที่เห็นนะครับ งวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวามือ ข้อมูลชุดแรกของอาจารย์ตามนี้ทุกท่าน สำหรับเลขเด่นกำลังวันจันทร์ ของอาจารย์ได้326นะครับ326 ด้านล่างก็จะมีแนวทางอีกกลุ่มหนึ่งนะครับสำหรับเลขเด่นฝั่งทางซ้ายคำนวณได้ 9 ตัวเดียวโดดๆของอาจารย์คำนวณได้ 6 นะครับ แล้วก็เด่นฝั่งทางขวาคำนวณได้ 2 ต่อมาครับใบนี้จะเป็นแนวทางดับบนของอาจารย์ฉลง JK นะครับคำนวณได้เลข 6 ทุกท่าน วันที่ 1 ธันวา 2025 มาด้วยกันก็ดับล่างของอาจารย์คำนวณได้เลข 9 ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่านสูตรคำนวณของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูล ทุกๆข้อมูลเลยครับ